มีน้ำอุ่นคือจะอาบอยู่ดอก แต่บ้านผมไม่มีน้ำอุ่นผมไม่อาบหรอกผมไม่ใครจะไปอาบมันหนาวเนาะถ้าใครมีน้ำอุ่นก็ถือว่าโชคดีแหละ ผมว่าถ้าผมจะอาบน้ำอุ่นผมก็ต้องต้มเด็ก ต้ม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 อาบหลายก็โอ้โหพี่น้อง ผมจะบอกเนื้อตัวผมเนี่ย เขาเรียกอะไรเหมือนคล้ายๆ เป็นคุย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 เนี่ยพี่น้องเป็นไหมคุยคุยแล้วก็เป็นคล้ายๆอากาศหนาวน่ะ อากาศหนาวผิวเนี่ยเป็นคุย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 เต็มเลยแต่เขาบอกไม่ต้องให้อาบน้ำอุ่นเขาบอกนี่ถ้าอาบน้ำอุ่นผมต้มน้ำอาบไงผมต้มอาบ ผมหนาวเนาะผมก็ต้มเร็วผมก่อไฟต้มเลยต้มแล้วผมก็เอามาเทใส่กระมังแล้วผมก็อาบอาบอาบ เรียกพออาบเสร็จแล้ว สักวันสองวันก็เริ่ม ไม่ตอบไม่ตอบ <laughs> ให้กำลังใจกันได้เนาะขอบคุณมากๆเด้อให้กำลังใจกันถึงกันและกัน แม่ไก่ก็ถือว่าบ้านแม่ไก่ก็ดีแล้วบ้านแม่ไก่ก็ มีเครื่องอาบน้ำคือมีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ บ้านแม่ไก่ บ้านแม่ไก่ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีเครื่องทำความร้อน ถ้าเป็นหน้าหนาวก็แกก็มีเครื่องทำความร้อนถ้าเป็นหน้าร้อนแกก็มีเครื่องทำความเย็นในบ้านในของบ้านแก เนี่ยบ้านเนื้อโอ้ยผมไม่อยากให้ดูเนื้อตัวผมด้วยนะพี่น้อง ดูไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ดูไม่ได้เลยเป็นขุยขุยขุยเต็มเลยน่ะเป็นออกมาเป็นขุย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 เราสาเหตุจากอาบน้ำเขาบอกว่าอาบน้ำแบบน้ำร้อนน้ำอุ่นนั่นแหละ เราไม่เคยอาบนานๆจะได้อาบเนาะเราเป็นถ้าคนที่เขาอาบทุกวันเขาจะไม่ค่อยเป็นหรอก เขาก็อาบทุกวันเขาจะชินเขาจะรู้อย่างผมเนี่ยไม่ใช่ว่าอาบทุกวันวันไหนหนาวจัดผมก็จะต้มน้ำอุ่นอาบ แล้วก็อาบน้ำเย็นน้ำเย็นผมก็ไม่ค่อยอยากจะอาบหนาวหนาวมากๆเลยแหละ บางทีก็ล้างแต่หน้าล้างตาเอาแล้วก็นอนเลยเราอยู่คนเดียวไม่เป็นไรดอก มัดรวมๆใช่ไหม ถ้ามัดรวมๆมาเจอคนที่ไม่ได้อาบน้ำแบบป้าแมว <laughs> อะไรจะเกิดขึ้นแม่ไม่อาป้าแมวมัดรวมๆเนี่ยเวลาที่ว่าใครไม่อาบน้ำเนี่ยโหยิ้มเลยเนี่ย ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ไม่ บางคนเขาเปลืองน้ำหอมใช่ไหม ช่วงนี้เปลืองน้ำหอมเปลืองแป้ง โป๊ะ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 ไม่อาบน้ำโป๊ะอย่างเดียวเลยตอนนี้ ผมนี่เปลืองมากๆเลย <laughs> ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่สารพีมากๆขอบคุณลุงคำรามากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจ พี่สารพีเดี๋ยวก็จันเย็นจะไปกำลังใจขอบคุณพ่อสมชายมากๆเลยที่แวะมาทักมาทายเนาะขอบคุณพ่อสมชาย ขอบคุณพี่น้องทุกคน บ้านพ่อสมชายก็ เที่ยง 5 โมงครึ่งเหรอ ว่าหาวอีกแล้วพี่น้องตื่นแต่เช้าแม่เลยต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้อง ผมหาวให้รู้แล้วแหละไม่เป็นไรเราก็จะรู้เนาะว่าผมต้องตื่นแต่เช้า นอนดึกตื่นเช้าอย่างว่าแหละ ตี 4ผมก็ต้องตื่นแล้วไปทำงานกลับมาก็นั่นแหละพอสมชายขึ้นไร่พอดีเลย กลับมากินข้าวได้3 คำพอสมชายก็ขึ้นไร่ พอสมชายก็ขึ้นไร่ก่อนที่ไปบ้านสมชายได้ไปบ้านใครไม่กี่บ้านหรอกเราก็ไปบ้านพ่อสมชายเนี่ย เราก็ไปบ้านคุณถาปณี บ้านคุณถาปณี ไปบ้านคุณยายบุญ บ้านคุณยายบุญ ให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณพี่น้องทุกคนไปบางทีก็ไม่ทักทายกันหรอก กินข้าวคำนึงกินข้าวคำนึงก็กดสติกเกอร์เราก็ไม่ค่อยได้ทักทายใครกลับมาจากทำงานก็คือไปตั้งแต่เช้าข้าวเช้านะ5 โมงเช้า5 โมงเช้า5 โมงครึ่งเนี่ยเป็นข้าวเช้าผมนะตอนเช้าผมไม่ได้กินแล้วผมกินกาแฟแก้วเดียว เขาก็มีก๋วยเตี๋ยวมาขายอยู่หน้าร้านน่ะนะหน้าที่ผมไปทำงานน่ะเขาก็มีก๋วยเตี๋ยวมาขายอยู่ประมาณ2 โมงกว่านี่แหละ แต่ผมก็ไม่ได้ออกไปกิน ไม่มากไม่ค่อยได้ออกไปกินหรอกก๋วยเตี๋ยวชามนึงก็40 บาท40 บาทแล้วก็ มันยังว่าบอกตรงว่าไม่ค่อยมีตังค์เลยช่วงนี้ เงินสวผมก็ไปช่วยงานเขาแล้ว เงินสวผมก็ไปเที่ยวงานบวชไปช่วยงานบวชเขาแล้วไปใส่ชุดงานบวชเขา ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่น้องๆทุกคนเงินพี่ยูก็ไม่ใช่ว่าได้ทุกเดือนเนาะ <laughs> ได้ทุกเดือนก็ดีแล้วได้ทุกเดือนก็ดีเนี่ยนี่ก็รอเงินนั่นไหนยังไม่ได้เลยพี่น้องเงินที่ว่าเขากำลังฮิตๆกันนั่นน่ะ ยังไม่ได้เขาเลย